เราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้อย่างง่ายดาย แต่ในขณะที่อีกคนกำลังต้องดิ้นรนอย่างมาก เพื่อให้มีแค่พอเพียง ความลับที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ทักษะที่เหนือกว่า หรือโอกาสที่มาถึงเพียงอย่างเดียว แต่หากยังอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมจิตใจให้มั่นคงอีกด้วย จากการศึกษาใน Journal of Applied Psychology มีรายงานเป็นตัวเลขเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ฝึกสมาธิและผู้ที่ไม่ได้ฝึกสมาธิดังนี้ ผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องมีความสามารถในการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ฝึกสมาธิ ระดับความคิดสร้างสรรค์กลุ่มที่ฝึกสมาธิมีคะแนนสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึกสมาธิถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน กลุ่มที่ฝึกสมาธิมีความสามารถดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึกถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ฝึกสมาธิมีความสามารถในการจัดการกับความเครียดและความกดดันได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึกถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ งานวิจัยของดอกเตอร์จอห์น คาบาซินเกี่ยวกับโครงการ Mindfulness Based Stress Reduction ได้ทำการศึกษาผลของการฝึกสมาธิต่อสมองและการจัดการความเครียด โดยให้ผู้ทดลองทำสมาธิต่อเนื่องเป็นเวลา แปด สัปดาห์ พบว่ากลุ่มผู้ที่ฝึกสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึกถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และงานวิจัยยังพบอีกว่ากลุ่มผู้ที่ฝึกสมาธิมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของสมอง โดยเฉพาะเนื้อสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจและการควบคุมอารมณ์ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ฝึกสมาธิ ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนถึงผลลัพธ์เชิงบวกจากการฝึกสมาธิในด้านการตัดสินใจ การวางแผน และการจัดการกับความเครียด ช่วยส่งเสริมให้เราสามารถรับมือกับความท้าทาย และมีโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มขึ้นได้จริง สมาธิคือเครื่องมือที่ช่วยกรองอารมณ์ ทำให้เราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ตามความเป็นจริง ช่วยให้เรามั่นคงในเป้าหมายที่วางไว้ และเมื่อเราสามารถกำหนดเลือกสิ่งที่มีความสำคัญในชีวิตได้ ความสำเร็จทางการเงินก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติในที่สุด การฝึกสมาธิไม่ใช่แค่เพียงการนั่งเงียบๆ แต่คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการช่วยทำให้เราได้ตระหนักจำได้หมายรู้ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก สมาธิช่วยให้เราเข้าถึงพลังที่แท้จริงภายในตัวเรา ดังที่เราอาจเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ปลุกศักยภาพภายใน นั่นหมายถึงเราทุกคนมีพลังพิเศษนี้อยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เพียงแค่เราไม่รู้ตัว และไม่รู้วิธีใช้ เราอาจเคยได้ยินเรื่องเล่าถึงบุคคลผู้ซึ่งประสบกับเหตุการณ์บางอย่าง และเขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างออกมาได้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่คาดคิด วันนี้ nicky มีเรื่องราวตัวอย่างของพลังพิเศษที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศอเมริกามาเล่าให้ฟังค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ที่บ้านของแองเจล่า คาเวโล โทนี่ คาเวโล ลูกชายของเธอกำลังซ่อมรถเชฟโรเลตเอ็มพาล่าของครอบครัวในบริเวณบ้าน แต่จู่ๆแม่แรงที่ยกรถก็เกิดพังลงมา และรถเชฟโรเลตทั้งคันได้ตกลงมาทับโทนี่ลูกชายของเธอ โทนี่หมดสติใต้รถทันที ขณะที่แองเจล่าผู้เป็นแม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เธอพุ่งเข้าไปยกรถเชฟที่หนักเกือบ สองพัน ปอนด์ขึ้นแล้วผลักมันกระเด็น เพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเธอ เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลานั้น เนื่องจากการยกรถด้วยมือเปล่า ถือเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในสภาพปกติ นักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาว่าเหตุใดแองเจล่าถึงสามารถทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนี้ได้ และได้ข้อสรุปว่าในช่วงเวลานั้น ร่างกายได้สั่งให้อะดรีนาลีนหลั่งออกมา จึงทำให้เธอสามารถทำสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้ เรื่องราวของแองเจล่า คาเวโลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนมีพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ซึ่งสามารถดึงออกมาใช้ได้ในช่วงเวลาที่คับขัน สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือ ความสามารถในการฝึกฝนและควบคุมการใช้พลังนี้ ให้สามารถฉายแสงได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ การฝึกสมาธิคือเส้นทางเดินไปสู่ขุมพลังพิเศษที่หลับไหลอยู่ในตัวเรา มาเริ่มต้นออกเดินทางเข้าสู่ภายในไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่อง nicky นักเดินทางภายในค่ะ